สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อไปนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่สี่นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางต่อนะคะ มาดูนะคะว่าที่ให้ไปนะคะเข้ารอบไหนบ้างเนาะให้เด่นเจ็ดนะคะ เด่นเจ็ดกันศูนย์นะคะ อ่าเข้านะคะเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ศูนย์เข้านะคะสามศูนย์นะคะ ตัวกันเนาะ เจ็ดเก้าเข้าตัวนี้เนาะแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะคะ เข้ารูดนะคะพี่น้องจ๋า เข้ารูดนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เน้นรอบเข้ารอบพิเศษและปกตินะคะ พิเศษและปกตินะคะ นอกนั้นก็ไม่เข้านะคะสองสามเข้าในตารางเนาะ นี่นะคะสองสาม แต่ที่เข้าก็เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะก็ยังดีที่มาตั้งแต่รอบแรกๆเนาะ ไม่เปลืองงบประมาณนะคะ พี่น้องจ๋าก็ไปลุ้นลุ้นกันต่อนะคะของวันที่สี่นะคะ ขอบคุณนะคะทุกๆกำลังแรงใจนะคะที่ ช่วยโอนนะคะค่าปากกาค่าดินสอค่ากาแฟมาช่วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ไปลุ้นต่อนะคะของวันที่ห้านะคะ วันที่ห้า ศูนย์หนึ่ง หกห้านะคะ แอดเพียรพารวยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกๆการติดตามรับชมนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว พรุ่งนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะคะ ออกแล้วนะคะ ออกวันที่ห้าเนาะ เจาะให้สองตัวเด่นนะคะ สองตัวบนล่างจะเขียนบนล่างเนาะ เด่นวิ่งรูดนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ขอขอบคุณนะคะพี่พี่พารัตน์นะคะวิภารัตน์สายเบาะนะคะที่สนับสนุนทางช่องนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณมากๆนะคะ รวมถึงพี่ คุณพี่เมย์นะคะคนสวยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะนำในน้ำจิตน้ำใจเนาะที่ ที่ส่งกำลังแรงใจมาให้เนาะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะของวันที่ห้านะคะ ก็ขอให้ได้กลับมาเป็นหมื่น ล้านพันเท่าเลยนะคะพี่น้องจ๋า เด่นนะคะ แอดคำนวณแล้วอยู่ไหนเนาะพี่น้อง อยู่นี่ เลขในตารางนะคะมี สี่นะคะมีแปด มีห้า มีเจ็ด มีหนึ่งนะคะแล้วก็มีศูนย์เนาะ สามารถจับวินได้จับวินได้นะคะจับสองตัวได้นะคะสองตัวบนล่างเนาะ อ่าเด่นวันนี้นะคะแอดให้เด่นแปดนะคะ เด่นแปดนะคะเน้นไปที่รอบนะคะเฉพาะกิจพิเศษ นะคะแล้วก็ปกติเนาะ หนึ่งให้เน้นไปที่รอบนะคะปกติเนาะตัวรองตัวกันนะคะ แต่ถ้าเอาไปคู่กันได้ก็ดีเนาะสำหรับสายวิ่งและสายรูดเนาะแต่งบเยอะไปหน่อยเนาะ อ่ามารูดกันเนาะรูดแปดนะคะ แปดศูนย์นะคะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แล้วก็แปดเก้านะคะก็ภาวนาให้มาแบบเด้งบนล่างเนาะ อ่า ชุดกันนะคะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่งนะคะแล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะ ให้เน้นไปที่รอบพิเศษแล้วก็ปกตินะคะ หยิบจับไปแล้วนะคะอย่าลืมไปกลับบนล่างนะคะ หยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีนะคะร่ำๆรวยๆเนาะ เม็ดเดียวคือแปดเนาะหนึ่งคือตัวกันตัวรองนะคะ มาดูนะคะตัวเน้นตัวฟันตัวอัดเนาะ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ แปดสองสองแปด แปดสี่สี่แปดนะคะ แปดห้าห้าแปด แปดเก้าเก้าแปดนะคะ ชุดกันนะคะ หนึ่งสี่กับเจ็ดห้านะคะ อย่าลืมไปกลับเนาะพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ควบคู่กันไปนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าสำหรับท่านใดที่ประสงค์อยากจะ อยากจะสนับสนุนช่องนะคะ พี่น้องจ๋าก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะสำหรับท่านที่ไม่ชื่นชอบนะคะ หรือว่าไม่ไม่อยากจะโอนก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าอยากส่งของมาก็ได้เนาะตามชื่อและที่อยู่นะคะ ที่แอดจดลงไปให้เนาะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะร่ำร่ำรวยๆนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ love ๆนะคะ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกๆการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ